สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้กู้สู้คนยามเช้าๆเด้อ พบพอกับบ่าวจอนนี่และกับพอพี่น้องวันนี้พอไปก่อนแล้วย่างเด้งวับเด้งวับไปพุ่น บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเช้าๆมืดๆพี่น้อง พากันมาฟ้าวมายามลี่แล้วก็ฟ้าวไปปั้นข้าวใส่อ่าวมื้อนี้นะ ปลานกกอกหลายๆพี่น้องลงมากินปลาปลา ปลาน้ำคอนเนาะ เมื่อวานพอจอนนี่ไปยามได้ปลาบักกี่หลายพี่น้องได้ปลาสองโลสองโลสามโลพุ่นนะ เอาไปขายเนาะปลาคอเป็นตัวบักใหญ่ ก็เลยไปยามลองเบิ้งมือนี้เพราะว่าเมื่อเพื่อนน้ำคอนและปลากระเรือลงนะพี่น้องน้ำก็บ่ค่อยมีแต่ว่าปลากระเรือลง แล้วก็นาเทิงพี่นะเพิ่นเกี่ยวข้าวน้ำนาเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยปล่อยน้ำลงไปห้วยท่าน วันนี้ปลากระเรือไปอัน ปลากระเรือไปหานั่นเด้ ปลากระเรือลงรี่บัดนี้ป้าเมื่อวานนี้พ่อมายาม ได้ปลาหลายพี่น้องเพิ่นไปเอาไปขายที่สองโลปลาย มื้อนี้ก็ไปยามอีพี่น้องก็ได้หลายก็สิไปขายน้อยก็สิไว้กิน มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าได้หลายยามใดทำใด บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องนกก็กระไล่หลายลงมากินปลาคอดเนาะ เข้าเพิ่นก็เริ่มเกี่ยวสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อีกเดือนปลายก็เกี่ยวเบิดแล้วเข้าก็ได้นาไผก็ นามาจนนี้ก็มือมื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้ไปซอยเวียกเพิ่นมื้ออื่นก็ลงเกี่ยวแล้ว เพื่อจะดีก็มาเกี่ยวซอยบ้าจนนี้เด้อมื้ออื่นก็สิลงเกี่ยว มื้ออื่นนี่คนมาหลายแค่ได้พี่น้องเนาะคันคนมาหลายๆคนนี้ได้แล้วก็คนที่เจ้านี่ไปซอยเพิ่นแน่เพิ่นมา ซอยบ้าเจ้านี่หลายๆคนนะ ก็คือสิเลี้ยว ประมาณมื้อสองมื้อก็แล้วเข้ากันนะพี่น้องเข้ามาเข้าคนหลาย และคือยังเข้าปีมันนะ ข้าวหอมงามก็เริ่มสุกเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย อีพอไปก้อนแล้วคุณ นางเด้งวับเด้งวับ เจ็บ ขายังบ่ดีคักพี่น้องแต่โดนเลย แต่ว่าย่างไวคัก <laughs> ดูดอัน อันนะ มันขาดแล้วสบายอย่างน้ำขาดแล้วอย่างมาดูด
เออปั่นเอา
ก็จะปล่อยน้ำนาถึงมาหนูเพราะ มันยังมีน้ำ
เออนาผู้ว่ามาหมด
เพิ่นโปมเพิ่นปล่อยน้ำลงมาพี่น้องนาเพิ่นมีน้ำ
ผู้ว่าปล่อยลงมามันก็ฟู
ได้บ่ปลาเพราะ
ในก้อน
โอ้พี่น้องได้ปลาก็ปลาปกี่หลาย
ตาย
ปลา เมื่อวานได้ปลากี่หลายแล้วพี่น้อง นี่นาตัวนี้พี่น้องเอ้ยสิสุกแล้ว ใครจะดีกับมาเกี่ยวซอยเด้อ มาอื่นก็ลงเกี่ยวแล้วนี่ บรรยากาศพี่น้องพวกนา ปลาตัวปลากี่หลายพี่น้อง หลายคักพี่น้องเอ้ย ปลาพี่น้องเอ้ยแม่ปลาคอหลายให้หลายว่าพี่น้อง ปลาคอกระปูกับหมานปลาคอกับหมาน และกับปลาเข็งอีกพี่น้องปลาตัวใหญ่ๆ ปลาคอกั้งพี่น้องตัวน้อยก็มีอีพ่อปัญญาเมื่อวานนี้ก็ได้ปลากี่หลายเพิ่นขายได้สองโลปลาย อันนี้ขันขายก็ได้ประมาณโลปลายพี่น้องบ่ได้หลายซ้ำเมื่อวานซ้ำ เมื่อวานได้หลายกว่านี้อีกพี่น้องเมื่อวานเพราะว่าเพิ่นปล่อยน้ำมาใหม่เด้ เพิ่นปล่อยน้ำนาเถิกมาวันนี้ปลายุรีก็เลยคานลงปะ มือแรงไปยามอีกพี่น้อง ยามยามใดมายามนั่น เมื่อวานนี้พ่อไปยามตอนเช้ากับมานตอนแรงกับมาน แต่มื้อนี้เจ้านี่บ่ขายดอกเจ้านี่เสียไว้กินนะพี่น้องป้าตัวบักใหญ่ นี่โอ้ย ไปกับพ่อพี่น้องวันนี้พ่อกับสิไปอัน มัดเข้าซอยอ่าวพระสั้น นี่ก็เลยสิเมื่อก่อนที่แบบนี้พี่น้องเนาะนี่พี่น้องนะบ้านนี้ก็สุกแล้วพอดีก็มาเกี่ยวซอยเด้อ พาพี่น้องชมบรรยากาศยามเช้าๆนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดี มือแดดออกไวไวพี่น้องแดดออกแต่เช้าๆเลยนะหกโมงแดดก็ออกแหละ สงสัยมื้อนี้แบบคือสิฮ้อนคักพี่น้องเออแดดออกเช้าขนาดเลย ปลากระเต้นกับคืนไปก็หลายพี่น้องเต้นกับคืนสามสี่ตัวพุ่นนะ คือนาอีพอว่าสิมาดูดพี่น้องป้านป้านคันแล้วกับดูด ป้าดูดคือได้หลายคักพี่น้องเอ้ย สิพาอันนี่ป้าพี่น้องเห็นบ่ปลานะ นี่ หลายคักหลายแน่พี่น้อง มาดูดนะพี่น้องเนาะเอาโป้มาดูดออก แล้วก็งมปลาคอนโอ้ยคักเลยแบบนี้พี่น้องเอ้ย ลีอยู่อันห้วยลีอยู่อันหลุมพุ่นนะปลาบ่ค่อยมีหรอกพี่น้องบ่ค่อยลงเพราะว่าปลามีบ่อนข้างเนาะปลามันค้างอยู่หลุมมันก็บ่เลยบ่เลยก็เลยบ่ลง แต่ อยู่ห้วยนะปลาข้างบ่มีบ่อนข้างนี่พี่น้อง พยานน้ำแห้งมันก็เรือลงเรือลงในปลานะ ยามได้ทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องอีพ่อมายามนะเมื่อวานนี้เราก็ขายพี่น้อง ขายได้สองโลปลาย บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีแท้ดีว่า นี่พี่น้องเรียบทางใดก็มีแต่ต่อเฟืองแล้วบัดนี้ น้ำบาจุนี่ก็เกี่ยวอีกมื้ออื่นมื้อฮือก็เกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ในนาเพิ่นกำลังเกี่ยวพี่น้องเพิ่นก็เลยปล่อยน้ำมา มีน้ำมันมี น้ำมีอันน้ำเข้ามารีบัดนี้ปลาก็เลยเข้ามาดิพี่น้อง ปลาดหมานขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อแรงมายามอีกกระหมานอีกตัวนี้จนนี่ว่านะ เมื่อวานอีพ่อมายามตอนเช้ากระมานตอนแรงกระมาน พ่อตัวนี้มายามมีแต่ปลาคอตัวนี้ใหญ่เลยพี่น้อง แต่ตัวนี้มากับน้องอันบ่หมานปานไหน การพ่อตัวนี้มายามได้ปลา ป่าได้สุเทือ นี่บรรยากาศพี่น้องพาพี่น้องชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเช้าๆเด้อ กองเฟืองพี่น้องเอ้ยแล้วก็คิดฮอดตอนยังน้อยนี่เนาะ ตอนยังน้อยเจ้านี่กะ กินกองเฟืองนี่บ่ว่าเลยพี่น้องเอ้ย พอดหูขึ้นหูแล้วก็เอ็ดเฮือนอยู่แบบนี้กองเฟือง โอ้ยเนาะ กองเฟืองบ้านบ้านเจ้านี่เพิ่นบ่ได้ห่วงพี่น้องเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอัน นั่นได้แม่เฮ็ดห่านเฮ็ดอีหยังไว้นะ บ่คือบ่อนอื่นเพิ่นเฮ็ดห่านไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องพี่น้องเนาะแต่บ้านจนนี่แบบบ่อึดบ่เลี้ยงบ่อึดหญ้านะเพิ่นก็เลยบ่ได้ เอาเฟืองไว้ นี่พี่น้องอันนี้กองข้าวอาซันกองใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้อง ยังบ่ได้เกี่ยมบ่แต่นาเพิ่นนะเกี่ยมบ่จังสิใหญ่ ยังเหลือหลายๆนาเพิ่นพี่น้องเขียวๆนี่ก็นาเพิ่นนี่ น้องสาวลาอีพอและก็น้องสาวลาอีพอพี่น้องเพิ่นกำลังสิปั่นตัวนี้ก็สิไปปั่นซอยเพิ่น บอกเอะไปก่อนแหละ ตัวนี้สิเอาปลาไปขังไว้แล้วก็จังไปปั่นซอยเพิ่นปั่นแต่เช้าเนาะเพิ่นฟ้าไปปั่นเพิ่นฟ้าไปปั่นเข้าแบบ คนอื่นต่อนะพี่น้องตัวนี้ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี สุขคู่สุขคนนะพี่น้องที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่สุขีสุขีพี่น้องเนาะ สันจนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้สักนิดนะพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จอนนี่และก็ครอบครัวให้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องสุดท้ายจอนนี่ก็กราบคำว่าสบายดีสวัสดีครับ